เพราะฉะนั้นความแตกต่างระหว่าง past perfect กับ past perfect con ก็อยู่กันที่เรื่องเวลา เน้นเวลา เน้นการกระทำอะไรทำนองนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูคำที่เจอบ่อยๆ wording ที่มันจะเป็น keyword ว่า อ๋อ จะใช้ past perfect con นะ อย่างเช่นข้อแรกค่ะ I was very tired when I arrived home ฉันเนี่ยโหเหนื่อยมากตอนที่มาถึงบ้าน เพราะว่าได้ทำงานหนักมาทั้งวันแล้วก็จะเป็น I had been working hard all day พี่นนท์เขียนสูตรให้อีกรอบหนึ่งนะ ใครไม่ดูใครจำไม่ได้เบิ่งข้างบนนะคะ อันนี้ต่อมาอันนี้ปึ๊บ two boys เด็กผู้ชายสองคนค่ะ came into the house กลับมาที่บ้าน came เนาะ came ช่องที่สอง They had a football ถือบอลมาด้วย ลูกบอลมาด้วย They were both very tired both คือทั้งคู่นะ ทั้งคู่นะ เหนื่อยมาก แสดงว่าถือลูกบอลมากำลังเหงื่อซกเลย ต้องใช้ had been ing ถูกปะก็จะเป็นเขาก่อนหน้านี้พวกเขาได้เล่นฟุตบอลมาก่อน ก็จะเป็น they had been playing football คือลูกบอลมันยังไม่วางจากมือเลยอะมันยังแบบถือมาอยู่ด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อมาเขาบอกว่า I was disappointed ดูเท็ดๆกันดีกว่า สอนแล้ว adjective มีสองแบบถูกไหมมี ing กับมีเต็ดเต็ดถ้าติ้งติ้ง ing ลงท้ายด้วย ing จะแปลว่าหน้า แต่ถ้าเกิดว่าเต็ดเต็ดจะแปลว่ารู้สึกคำว่า disappoint มันแปลว่าผิดหวัง อย่าไปคาดหวังนะคะเราจะผิดหวังนะคะ นะคะแม่สอนเสมอว่าอย่าไปคาดหวัง จะได้ไม่ผิดหวังนะคะ ก็เลยเป็นคนที่ไม่คาดหวังอะไรในชีวิตนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะล้อเล่น เพราะฉะนั้นต้องทำไมข้อนี้แปลว่ารู้สึกผิดหวังใช่ไหมฉันรู้สึกผิดหวัง when I had to cancel my holiday อ่ะคำว่า had to had to ช่องที่สองถูกไหมคำว่า have had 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 เพราะฉะนั้นมันมาจากคำว่า have to ค่ะ have to มันมีความหมายว่าอะไรนะ have to ต้องตามด้วย verb สิ่ง เราเคยเรียนกันแล้ว พี่นุ่นสอนด้วย have to แปลว่าต้องจำได้ป่ะ แสดงว่าฉันเนี่ยรู้สึกผิดหวังที่ฉันต้อง cancel ยกเลิก holiday เพราะว่าทำไม เราได้ทำไม look forward to พวกเราจำไว้นะ look forward to มันแปลว่า ตั้งหน้าตั้งตารอ ตั้งหน้าตั้งตารอ แสดงว่าใช้คำว่าตั้งหน้าตั้งตารอ แสดงว่าเหมือนกับใช้เวลารอเน้นที่การกระทำว่าโหแบบตั้งหน้าตั้งตารออ่ะเหมือนกับรอสุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ใช้ past perfect con นะคะ ก็จะเป็น subject คือ I had been looking forward พี่ต้องขอต่อข้างล่างนะ forward to it นะ I had been looking forward to it นอกจากนี้เราขออีกนิดนึงได้ไหมนะ ขอนะ น้องก็บอกว่าเถอะค่ะ มาขนาดนี้แล้วค่ะพี่ขานะคะคำว่า look forward to มีความหมายแปลว่า ตั้งหน้าตั้งตารอ ตั้งหน้าตั้งฮึบตั้งตารอใช่ไหม เขามีบอกว่าเธอจำไว้นะ look forward to จะต้องตามด้วย verb เติม ing เท่านั้น พี่แล้วไม่เห็นมี verb ing อันนี้เลย อันนี้มันเป็น it มันเป็น pronoun ช่างมัน อันนี้ได้ละได้ได้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าน้องจะตามด้วย verb เช่น ฉันตั้งหน้าตั้งตารอจะเจอโอป้านี่ฉันก่อน ฉันก่อน I ทำไมคะลูก ตั้งหน้าตั้งตารอปกติ เป็นเรื่องปกติ look forward อันนี้เป็นเรื่องปัจจุบันนะเนาะ เป็นเรื่องแบบปกติที่เราจะรอเขานะคะ I look forward to เจอ meet him เขายังไม่ถูกนะประโยคนี้ยังไม่ถูกนะ เพราะว่าหลัง look forward to ต้องตามด้วย verb เติม ing ต้องเปลี่ยนจาก meet เป็นคำว่า meeting ค่ะ I look forward to meeting him. I look forward to meeting you. I look forward to seeing you อย่างเงี้ยค่ะ เจอคุณอย่างนี้ว่าไป ตั้งหน้าตั้งตารอ ตาตั้งแล้วนะคะนะคะ <laughs> ต่อมาค่ะ Anne woke up in the middle of the night. Middle ก็คือกลางกลางกลางคืนกลางดึกเนาะ She was frightened. Frightened เติม ed ด้วย แปลว่ารู้สึกแล้วใช่ไหม รู้สึกทำไมคะ กลัวค่ะ เออรู้สึกกลัวค่ะ Frightened แปลว่ากลัว And she didn't know where she was แล้วเธอก็ไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหนอะไรของเขาเนี่ย แสดงว่าเธอทำไมคะ เป็นการเน้นการกระทำว่าเธอฝันค่ะ เธอได้ฝันเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วเป็นการเน้นว่าเฮ้ย ได้ฝันนะ ได้ฝันนะ เพิ่งฝันมานะอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะเป็น she had ตลกตลกเนาะแอนนี่ตลกตลกนะ She had been dreaming. Dreaming ก็เติม ing ไปนะ She had been dreaming จบแล้วแค่นี้อ่ะต่อมาค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ When I got home เมื่อฉันมาถึงที่บ้าน got home ข้อที่ 2 ช่องที่ 2 Mark was sitting in front of the TV Mark ก็ได้นั่งกำลังนั่งดูทีวีอยู่ตอนที่ฉันมาถึงบ้านเนาะ He had just เขาเนี่ยเพิ่งจะ turn it off. Turn off ก็คือปิด เขาเพิ่งจะปิดมัน แสดงว่าก่อนหน้านี้เขาจะต้องดูมาเป็นหนังมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วใช่ไหม เพราะว่ามาปุ๊บเราถึงบ้านปุ๊บเขาเพิ่งจะปิดให้เห็นเหมือนกับเพิ่งทำให้เห็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะบอกว่า He had been watching a film.
แบบนี้ He had been watching a film ที่เขียนหางยาวมากเลย He has been watching a film นะ Film F I L M นะคะ ที่เขียนหวัดไปหน่อย โอเคน้องบอกหวัดมานานแล้วหวัดมาตั้งแต่เทปแรกแล้วแม่ขอโทษขอโทษขอโทษ ลายมือไม่สวยแต่หน้าสวย <laughs> ใครบอกเธอเหรออีพี่นุ่น ฉันบอกตัวฉันเองนะคะโอเคนะคะ